สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะคะ วันนี้วันเลือกตั้งนะคะ นานแล้วหลังจากที่เราประเทศเราไม่ได้มีการเลือกตั้งนะคะ ให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ ส่วนวันนี้หรือจะมีเมนูนี้นะคะ อยากจะกินป่นเห็ดบด เห็ดลม เห็ดขอนนะคะ แต่ส่วนทางใต้เขาจะเรียกว่าเป็นเห็ดสักอะค่ะ นี่ได้ดอกมาประมาณนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว นี่วัตถุดิบก็จะมีพริก หอมแดง ผักชีใบเลื่อยนะคะ ปลา ชึ้ง เดี๋ยวมาลองทำกันเลย แล้วก็คนคนคน คนคน ไปนะ อยู่บ้าน นี่ หลังจากที่คั่วพริกกับหอมแดงให้มันหอมหอม นี่หลังจากคั่วพริกแล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ มาต้ม น้ำปลาร้าเริ่มเดือด ก็จะใส่ปลาลงไป บุ๋ม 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 เดือดแล้วไอ้ควันขโมงฉุงเฉิง เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปต้ม เพื่อจะได้ให้มันนุ่มโอ้ นี่ใส่เป็นชิ้นแบบนี้เลย เดี๋ยวเวลาเราเอาออกมาหั่นแล้วก็สับมันจะได้ง่ายๆ นี่ นุ่มแล้ว นี่หลังจากต้มไปสักพัก ให้เห็ดมันนุ่มลง นุ่มขึ้น <laughs> นุ่มลง นุ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่นแล้วก็สับกัน เดี๋ยวผักของเราก็จะมีหน่อทื่อ แล้วก็ชะอม แล้วก็ข่านะคะ เดี๋ยวเรามาลวกกัน นี่ลวกชะอม นี่ มีอะไรก็กินอย่างนั้น นี่สีสันสวยงาม โอเค แล้วก็มาลวกหน่อทื่อและข่า หลังจากที่ลวกชะอมเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ นี่ สับเสร็จเราก็มาตำ ให้ละเอียด ตำ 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 นี่ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคน นี่ หลังจากที่ตำละเอียดแล้ว <laughs> คิดว่านะ แล้วเราก็จะมาใส่ปลา ภาคใต้ก็จะมีเป็นปลาทูนะทุกคน ปลาลัง ใส่ได้หมดเลย ใส่ลงไป ใส่ลงไปรวมๆ กันเลย เอา พริก หอมแดง ปึ๊บ นี่ ใส่ลงไปเลยทุกคน ดูสิจะแซ่บขนาดไหน แล้วก็ตำ ตำ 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 โครก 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 อะไรที่พี่น้องเออ คนใต้ทำป่นเห็ดของอีสานนะคะ ครั้งแรก ว่ามันจิหรอยขนาดไหน ติม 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 นี่ มันแห้งเกินไป เราก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคน นัวนัวนัว ทีนี้เราก็มาชิมรสชาติดูทุกคนว่ามันเป็นยังไง ตามที่เราต้องการหรือเปล่า สีสันโอเคอยู่นะ สุดท้ายท้ายสุดก็จะใส่พวกผักหอม ใส่ใบแมงลักผักชีใบเลื่อยนะทุกคน เพิ่มความหอม ได้อรรถรส ไปอีกแบบ นี่ คนใต้ทำเมนูอีสานนะทุกคน ทีนี้ก็คน คน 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 เยาะเยาะเยาะเพิ่มความหอมของกลิ่นผักลงไป ได้การ โอเค ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มื้อ ป่นเห็ดขอน เห็ดสักนะคะ นี่ก็จะมีผักนะคะ ผักลวก มียอดชะอม มีหน่อทือนะคะ วันนี้ก็วันที่ 14 พฤษภานะคะ ทุกคนก็คงจะไปเลือกตั้งกันแล้วใช่ไหมคะ <laughs> หลังจากที่ ไม่ได้เห็นบัตรเลือกตั้งมาตั้งนาน ทุกคนก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะ นี่เมนูนะคะ นี่ป่นเห็ด แซ่บ รับรอง นี่ให้โปเลยวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ ในช่องของ Drama Channel นะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาหัว ขออนุญาตคุยเลย